สวัสดีครับผมนาย Chatchanan Kasan รหัสประจำตัว206
สวัสดีครับ ผมนายสิริชัยชูขาว รหัสประจำตัว 221 วันนี้มาส่งใบงานที่ 8 ออกแบบ Ladder Diagram ระบบไฟจราจร กำหนด Input On คือ x 0 Off คือ x 1 Output ไฟแดงคือ y 1ไฟเขียวคือ y 2ไฟเหลืองคือ y 3เงื่อนไขของวงจร เมื่อกด Start จะทำให้ไฟแดงติดเป็นเวลา 3 วินาที เมื่อไฟแดงตัดไฟเขียวจะทำงาน และเมื่อไฟเขียวตัดไฟเหลืองจะทำงาน เมื่อไฟเหลืองตัดไฟแดงจะทำงาน 8 วินาที หลังจากนั้นวงจรจะวนลูปจนกว่าจะกด stop ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายสิริชัยชูขาว รหัสประจำตัว 221
สวัสดีครับผมนาย Chatchanan Kasan รหัสประจำตัว206ครับ
วันนี้มาส่งใบงานที่ 8.2 ออกแบบ Ladder Diagram ระบบไฟจราจร แบบที่ 2 ของ 3 แยก ขั้นตอนการทำงาน เมื่อกด Start จะทำให้ไฟ R1 R2 ทำงาน 8 วินาที และไฟ R3 ทำงาน 24 วินาที เมื่อไฟ R1 R2 ทำงาน 2 วิ จะทำให้ไฟ GR2 ทำงาน 5 วิ และไฟ GR2 ทำงานครบเวลา ทำให้ไฟ G1 G2 ทำงาน 5 วินาที เมื่อไฟ G1 G2 ทำงานครบเวลา จะทำให้ไฟ Y1 Y2 ทำงาน 3 วิ เมื่อทำครบเวลา จะทำให้ไฟ R1 R2 ทำงาน 24 วินาที เมื่อไฟ R1 R2 ทำงานผ่านไป 2 วินาที จะทำให้ไฟ GR3 ทำงาน 5 วินาที เมื่อทำงานครบเวลาจะทำให้ไฟ G3 ทำงาน 5 วิ เมื่อทำครบเวลาจะทำให้ไฟ Y3 ทำงาน 3 วิ เมื่อทำงานครบเวลา ไฟ G3 จะทำงาน 24 วินาที เมื่อไฟ R3 ทำงาน 2 วินาที จะทำให้ไฟ GR2 ทำงาน 5 วินาที เมื่อไฟ R1 R2 ทำงานครบเวลา จะทำให้ไฟ G1 G2 ทำงาน 5 วินาที เมื่อทำงานครบเวลา จะทำให้ไฟ Y1 Y2 ทำงาน 3 วินาที และไฟทั้งหมดจะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหยุด stop